วันนี้วันเกิดพี่ครีมครับ ผมเลยจะตามใจพี่ครีมหนึ่งวัน
เอาสิบลูกได้ไหม
ได้
มาถึงก็ขอกินถังหูลูกสิบลูกเลยครับ
<laughs> กินอย่างมีความสุข
แต่แค่ถังหูลูกมันจะไปพออะไร มานี่เลย
เอาปะ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ iPad นะนะ
ลำโพง Marshall ก็ไม่เอา iPad ก็ไม่เอา งั้นมาต่อที่ร้านนี้เลย ร้านเครื่องเพชรครับ นี่ก็ไม่เอา
กลัวขอแต่งงานเหรอ เออ
เจอเซลทีถึงกับเดินหนีเลยครับ มาต่อที่เครื่องสำอางเป็นอะไรอะไรของผู้หญิง
เอาปะอุตส่าห์มา ไม่เอาเหรอ ไม่เอาจริงเหรอ
ต่อไปต้องลองน้ำหอม
เอาปะ
น้ำหอมก็ไม่เอา
เอาสรุปเธออยากได้อะไรอะ
ชั้นวางทีวี
ฮะ ฉันวางทีวีเนี่ยนะ
อะไรนะ
เขาดีใจสุดๆเลยเขาอยากได้มาก
อยากได้อะไร
ชั้นวางทีวี
ดูครับ พอบอกว่าจะซื้อให้ยิ้มใหญ่
แต่สิ่งที่ครีมอยากได้คือชั้นวางทีวี